จะพาไปดูว่าเราจะไปมูกันที่ไหนนะจ๊ะโย
และนี่คือสิ่งที่ว่า
ฮะ
<laughs>
ไปนะคะ ไปทำบุญกันนะคะ ไปค่ะ ไป
ไปมาลาไหว้
ค่ะนี่ดูดิ
หมดร้านเลย
ตำนาน
อันนี้แม่
ไอเสือ
เดี๋ยวมันแง้มมือฉัน
ไม่แง้มสิลูก
ไม่ได้กินเลย
โอเค กินกันก่อนเลย
สวัสดีค่ะอีจ๊ะ Channel
ไม่ดูให้เต็มใจเลยอ่ะ
พี่เบนพี่เบน
สวัสดีครับ
เริ่มแล้ว
บอกด้วยว่าแม่นมาก
ตรงนี้ก็คือทรัพย์ของปู่พญานาคนะคะนี่สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ EP นี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปสายบุญนะคะ ดูการแต่งตัวของเราค่ะคุณ สมาชิกเราวันนี้ก็จะมีเยอะเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีใครบ้างนะคะ แล้วจะพาไปดูว่าเราจะไปมูกันที่ไหนนะจ๊ะโย
และนี่คือสิ่งที่ว่า
ฮะ
<laughs>
แล้วเมื่อคืนเล่นพิษณุโลกถึงบ้านตี 5 ฝ่า
และตอนนี้เป็นเวลา
ตื่น
8:30
7 โมงค่ะเพื่อ
ที่ใส่แว่นดำนี่คือ
ตากูแดงมาก
<laughs>
ตากูแดงมากไหนพี่โบเอาแม่ไปกี่อัน
ไปกันค่ะ
เอาไป3 คนนี่ไปกัน3 คนพี่โบเอาไป2 อัน
จบ
ไม่รู้อ่ะไปนะคะ ไปทำบุญกันนะคะ ไปค่ะ ไป
นะคะ ที่มาของคำว่าไปมาลาไหว้
ค่ะไหว้ทุกวัน
ตัวพ่อตัวแม่จริงๆ ต้นนี้มันรักจริงๆ
ก่อนถึงวัดนะจ๊ะเราก็ต้องกินอะหิวอะ
อยู่เนาะ
นี่ไก่แดงในตำนานเฮ้ยไม้เท่าไหร่คะอย่างเงี้ยอู้10 บาทเอง
อุ๊ย ถูกมาก
ถูกมากเอากี่ไม้ดีพวกเรา1 2 3 4หนูเอาหมดนี่เลยเนี่ยอ่ะตูดไม้เท่าไหร่จ๊ะ
10 บาท
อันนี้ตูดหมดเลยเหรอจ๊ะเนี่ย
จ้า
เอาตูด4แล้วหนูก็เอานี้หมดเลยพอไหมลูกอันเนี้ย
พอค่ะแม่
เรากัน3 คน
3 คนกินกันทั้งถาดเนี่ยค่ะ
3 คน
อันนั้น2 ชิ้น
2 ชิ้น 25เหมาหมดเลยหนูเอาหมดเลยเนี่ยหนูเอาหมดนี่เลย
เอาดีๆ
เอาหมดเลยหิวมีข้าวเหนียวไหมคะแม่ข้าวเหนียวห่อเท่าไหร่จ๊ะห่อละ5
จ้า
เออ เอาดีๆ
เอาข้าวเหนียว10แม่ไง
เอาดีๆคนหรือปอบ
เอาดิ คุยหิวมาก
<laughs> ปอบลงของจริงค่ะ
ดูพี่ตาดูดิดูดิดูแม่แถวเนี้ยคนเขามาไหว้พญานาคที่วัดเขาลังกันเยอะไหมแม่
จ้า
เยอะใช่ไหมคนจะมาวันไหนเยอะ
ส่วนมากจะเป็นเสาร์
เสาร์อาทิตย์เอาน้ำด้วยเอาน้ำเปล่าเนาะน้ำเปล่ากี่
อย่าบอกนะว่าแพ็คหนึ่ง <laughs> ใจเย็น
ถ้าคุณสั่งน้ำเปล่า10อย่างเงี้ยเกินเบอร์แล้ว
<chuckles> เริ่มกลัวแล้วนะว่าในรถนั่งอยู่กี่คน <laughs>
เท่าไหร่แล้วแม่
60กับ80เป็นเท่าไหร่
ฮะ 60 80 140อันนี้10อีก50เป็น
240
240ใช่ไหมแม่ อ่ะเอาไปแม่เฮ้ยเอาน้ำอีกน้ำขวดเท่าไหร่จ้ะแม่น้ำเปล่า240เอาน้ำ6 300
โอเค
ให้แม่400อ่ะแม่หนูให้แม่นะ400นี่นะ
วางเลยลูก
ใส่นี่นะ เดี๋ยวน้ำอีก6จบ
<chuckles>
ร้อนคอ
อาที่มานี่คนหรือปอบคะ <chuckles>
หิวมากตอนนี้ นี่ดูดิ
หมดร้านเลย
ตำนาน
อันนี้แม่แถม
อุ้ยแม่ก็แถมนะ
เออ
ไอ้แม่400แม่บอก อย่าคิดว่าคุณจะให้เราได้อย่างเดียวเราก็ให้คุณได้จ้าแม่บอกนะ
เออ
แม่เอาน้ำ6นะแม่นะ ไปจ้ะเดี๋ยวคุณรอน้ำนะเดี๋ยวเรา
ได้ <chuckles> ทิ้งกันเลยเหรอ <chuckles> ได้ไก่แล้วไปเลยดิ
กูร้อน
<laughs>
อันนี้ชื่อไอ้เสือ ไอ้เสือ
เดี๋ยวมันก้ามมือฉันอ่ะ
ไม่แง้มก็แบบลงๆหน่อย นี่แหละเดี๋ยวมันจะแง้มมึงเถินมึงรับโทรศัพท์นี่แหละแล้วมึงถือไก่เอาดิมาดิเอาดิ ลูกไปดิไปให้อาหารหมาสิลูก
หนูยังไม่ได้กินเลย <laughs> ให้เลยเหรอ
<laughs>
<laughs> เก่งมากให้ก็ได้จ้า
เราซื้อมาเยอะไงคะอยากให้น้องหน่อย
แต่หนูยังไม่กินเลยนะคะ <laughs> โอเคกินกันก่อนเลย
<laughs> เอาข้าวเหนียวไหมถามดิ เอาข้าวเหนียวไหมจ๊ะ
เอาน้ำไหม เอาน้ำไหม
<laughs> นี่ดมยาดมของอะไรเนี่ย
พาเธอ
เอ้ย
พาเธอ
พรีเซนเตอร์สวย
สวย อันนี้ขโมยของเขามา
<laughs>
เขาไม่ได้ดมหรอกพรีเซนเตอร์อะ
อุ้ยเฮ้ยมากัดกันมาจะกัดกัน แล้วก็ใส่สีขาวมาหมดใส่สีแดงมาไม่ดูธีม
เออ ไม่ดูธีมเลย
ไม่สวัสดีอีจ๊ะ Channel ก่อน
สวัสดีค่ะอีจ๊ะ Channel
<laughs> ไม่ดูให้เต็มใจเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะอีจ๊ะ Channel ร้อน
แล้ว เหมือนเขารำคาญฉันนะคะแล้วทุกคนก็ใส่สีขาวกันหมดดูดิแทนนะคะ
กูอยู่นั่นแล้ว
แล้วก็ใส่สีน้ำเงินมาคนเดียว
ไม่ใช่น้ำเงินขาวมึงเข้าใจปะกูยืนตรงกลางกูจะได้เด่นไง
โอ้ไม่ค่ะ มีคนเด่นกว่าด้วย
สีดำ
แต่มันก็มีแกะดำอยู่ตัวนึงนะ
ไม่ได้หมายถึงเสื้อนะคะหมายถึงของที่ถือ
<laughs>
เด่นเลย
ไหว้พระ พี่เบนพี่เบน
สวัสดีครับ
พี่เบนนี่ แหมถ่ายกูบ้างสิ พี่เบนนะคะ เป็นแดนเซอร์พระเอกนะคะ ที่แบบว่าคนชอบกรี๊ดกร๊าดใน TikTok อ่ะ พี่เบนมีแฟนไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มีเหรอ
ป๋าบอกไม่ให้มีครับ
แล้วตัวพี่เบนนิ่มมาก ไปเดี๋ยวไหว้พระกัน
ยืนไม่ค่อยไหว
จะวูบ
<chuckles> หายใจไม่ค่อยทั่วท้องหนึ่ง <chuckles> อันนี้ยังไม่ได้ไหว้ใช่ไหมคะ
จะวูบแล้ว ยังเดี๋ยวเราจะพาไปไหว้ปู่ ฮะ มานี่ ทุกคนนะคะใครที่พูดกันแต่เรานะคะใครที่แบบว่าดูไทยรัฐทีวีนะคะ นี่ค่ะคนเขียนข่าวมีอะไรอยากจะบอกนักข่าวไหมคะกับคนที่พาดหัวข่าว
ไม่ใช่ฉัน
ใต้คอมเมนต์เลยเนาะ
ไปแล้วไปแล้วไป
เสียศูนย์แล้วค่ะ
ไม่ใช่ฉัน
เลิ่กลั่กหนึ่ง
ไม่ค่ะเขียนแต่ข่าวดีๆค่ะโดยเฉพาะข่าวตัวเลข
โอเค
เออเขามีข่าวตัวเลขให้นะแล้ววันนี้เขาในนั้นนะเขามีนี่พี่ จุดธูปแล้วมีตัวเลข
ต้องได้แล้วแหละวันเนี้ย
ตัวเลขได้อยู่แล้วแต่ไม่เคยเข้าเลย
ได้ตลอด แต่ว่าไม่เคยโดน
ได้อะไร ได้เรื่อง
ไม่เคยโดน
ได้
เดี๋ยวมีให้ตัวเลขนะคะ
รอนะคะ
ตามดู
รอเลย คอมเมนต์เลยนะคะ
คนนี้ค่ะ
คนนี้ ใส่เต็มที่ <chuckles>
พี่จ๊ะวันนี้มาขอตั้งใจขออะไรปะคะ
โอ้ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ
อ่า
แต่พอพระอาจารย์ทักก็เริ่มมีความตั้งใจแล้ว
เออ
ว่า <laughs> เริ่มแล้ว
คือบอกได้ว่าแม่นมาก
แม่นมากทุกคนคือจะเอางี้นะพ่อบอกไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมาดูดวงนะพ่อเนาะเพราะ
อ่า
ไม่
พระอาจารย์เนี่ย
แล้วพี่เต้ยบอกว่าท่านไม่ดู
ท่านไม่ดู
ไม่ดู
ท่านไม่ดูแต่ท่านคงจะทนไม่ไหวกับ <laughs> กับหนูว่าพ่อเมื่อกี้เนี่ย
เห็นบอกว่าการมาครั้งนี้คุณพ่อเอกเป็นคน
โอ้
คุณ
ชวนมา
ใช่ค่ะคุณพ่อชวนมา
พ่อมันชวนมาเพราะว่าตอนที่บวชให้พี่เต้ยอ่ะมาหาเลิกบวช
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็ให้ท่านไปปลงผม นิมนต์ท่านไป
ค่ะ
แล้วถึงจะมาเริ่มรู้จักวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้ก็เต้ยก็พามาไหว้ พญานาคนี่คือเขา
เป็นคนแนะนำ
สายนี้
กูรู
เหรอ อ๋
สายนี้
สายยานพญานาค
อ
สายยานพญานาค
เออ
พ่อทำไมถึงชวนลูกสาวมาทำบุญคะครั้งนี้
คือปกติเขาก็ทำบุญของเขาอยู่แล้วทีนี้ก็แบบเวลาวันนั้นก็ไปกินข้าวกันอ่ะแล้วก็บอก
ค่ะ
หนูอยากไปไหว้พระหนูว่างวันที่21
จ้ะทำไมพี่เอกมีความศรัทธาที่นี่คะพี่เอกค่ะ
ก็อย่างที่บอกอะว่าเวลาเรามาสบายใจสบายใจแล้วเวลาเรามาขอเนี่ยเราควรจะยืนอยู่อย่างนี้แล้วกล้องมาจากมุมโน้นลูก
อ่ามา
สวย
มา
มานี่มาอยู่นี่เลยคือศรัทธาเราศรัทธาที่ตรงไหนเราสบายใจ
ทุกคนค่ะใครที่มาบูชานะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องเตรียมใบสีแบบพี่จ๊ะมาก็ได้นะคะ จริงๆที่นี่นะคะ มีเตรียมไว้ให้เลย แล้วก็ได้ทำบุญร่วมกับวัดด้วย อันเนี้ยชุดนี้ 79 นี่ชุดนี้ 199 จริงก็มีใบสีให้ด้วย นี่ 79 79 มี 39 ด้วยที่แบบเป็นพวงมาลัยอย่างเดียว แต่อันนี้ใบสีเตรียมมาก็คือ อันนี้ของพี่จ๊ะอันนี้เตรียมมาให้พ่อด้วย นี่ใบสีพูดเลยนะ
แต่ส่วนมากอะเธอเปิด
แล้วใครตาม
พ่อก็ต้องตามหนู
พ่อมาปิด <laughs> ไปค่ะทุกคน
ส่วนมากเขาเป็นคนเปิดเอง
เปิดเองใครที่มาไหว้ปู่นะคะ วิรูปักษ์ปู่นาคราชนะคะ ที่วัด เขารังนี้นะคะ พอไหว้ปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็คือ ทรัพย์ของปู่พญานาคนะคะ นี่ความเชื่อนะคะ ทุกคนก็จะต้องแบบมาแตะปู่แล้วก็ขอปู่นะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่นางอัปสรนะคะ ก็มีความเชื่อกันว่าใครที่มา วัดนี้นะคะ เวลามาไหว้ปู่แล้วเนี่ยก็จะมีนางอัปสรมีตรงนี้แล้วก็มีข้างหน้าด้วยมีสองที่ใช่ไหมคะพี่ มีความเชื่อกันว่าใครที่มีทุกข์นะคะ หรือว่าเศร้าหรือว่ากำลังมีปัญหาอะไรเงี้ยก็มาบอกนางอัปสรนะคะ เหมือนแบบมาฝากความทุกข์ไว้นะคะ แต่จริงๆแล้วทางเป็นจริงในชีวิตจริงก็ฝากใครไม่ได้นะคะทุกคนก็ปฏิบัติเองแล้วก็มีสติให้มากที่สุดนะคะ และนี่นะคะก็จบวันแล้วนะคะของอีจ๊ะ Channel นะคะ วันนี้เราพากันไปมูที่วัดเขาลังพัฒนามานะคะ นี่ลูกสาวกำลังขับรถกลับแล้วจ้ะ
กำลังกลับแล้วเลยทางด้วย
<laughs> จริงๆอะเสร็จนานแล้วนะคะ แต่กว่าจะกลับบ้านได้ก็ไม่ใช่ง่ายนะจ๊ะไม่ใช่ง่ายจ้ะนะจ๊ะวันนี้นะคะฝากกด subscribe กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งอีจ๊ะ Channel ไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปหน้าเราจะพาทุกคนไปมู ที่ไหนกันค่ะบ๊ายบาย กระเทย กระเทยปลอมมาก